เอาอันนี้เข้าไปก่อนนี่
อ๋อได้
อันนี้นะอย่าลืมเดี๋ยวเราแบ่ง
ใส่เลยนะ
ค่ะโอเค
สอง
พี่ท็อปใส่
อันนี้นะผ้าเช็ดตัว
อันนั้นยังไม่ได้ใส่ลงไปในนี้
อ๋อเดี๋ยวก่อนค่ะถึงเวลาทักทายคุณผู้ชมกันแล้วค่ะ
อย่างละเล่ม อุ๊ยตายแล้ว
เราต้องเข้ารายการกันแล้วค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Queen ราชินีโต๊ะกลมค่ะ
ค่ะแหมคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมงงว่าเอ๊ะทำไมเราวุ่นวายกันนะคะเจอหน้าก็ไม่ได้ทักทายคุณผู้ชมวันนี้เรากำลังวุ่นวายกับการจัดถังสังฆทานเตรียมตัวจะไปถวายในวันอาสาฬหบูชาค่ะ
โอ้ ใช่แล้ว
ค่ะแล้วปกติเราจะมักซื้อชุดสังฆทานที่เขาจัดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ขอแนะนำนะคะทางที่ดีนี่ถ้าเรามีเวลาที่เราควรจะเลือกของเองนิดนึงค่ะเพราะบางทีถังสังฆทานหรือสังฆทานที่เขาจัดเอาไว้เนี่ยบางทีของหมดอายุแล้วก็มีแล้วพระท่านก็ไม่สามารถใช้ประโยชน์จากสังฆทานที่เราถวายได้ค่ะ
อืม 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 บางทีเอาของเอายาอะไรหมดอายุไปแล้วอะ
โอ้โหเนี่ยบาปมากนะ
แล้วเอามาใส่อะ
ไม่ได้นะอันนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะซื้ออะไรใส่สังฆทานเป็นสิ่งที่พระท่านจะได้นำไปใช้ได้
เนาะ
ค่ะ
อย่างแรกเลยนะคะที่เรานึกไม่ถึงจริงๆเลยคือเครื่องเขียนค่ะเพราะว่าพระบางรูปเนี่ยท่านเป็นเหรัญญิก
อืม อืม
ค่ะ
หรือว่าจดประจำวันหรือว่าเรียนหนังสือ
อืม อ๋อ
ต่อมาอีกสิ่งหนึ่งหลายๆคนอาจจะนึกไม่ถึงนะคะใบมีดโกนต้องบอกว่าในถังสังฆทานแบบชุดก็ดีนะเขาก็จะมีใบมีดโกน
อืม
ค่ะ
แต่ขอบอกว่าไม่ใช่ทุกๆถังนะเ
อืม
ค่ะ
ป็นใบมีดโกนที่ไม่มีคุณภาพพระบางรูปเนี่ยนะคะถึงวันโกนที่ท่านจะต้องโกนผมออกเนี่ย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ปรากฏว่าใบมีดโกนทื่อมั่งอะไรมั่งบาด
อ๋อ
โอ้ยเลือดออก
เลือดแทนที่จะทำบุญได้บาปอีก
อ๋อจริง
จริงๆอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
นั่นก็คือผ้าไตรจีวร
เอ๊ะแต่ในเซ็ตก็มีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะ
หลายร้านไม่ได้หมายถึงว่าทุกร้านนะคะก็จะเป็นผ้าไตรจีวรแบบมินิผืนเล็ก
ค่ะ
เออ
สั้นไปบ้างเต่อไปบ้างเพราะฉะนั้นนะไม่สามารถจะนำมาใช้งานได้จริงถ้าจะให้ดีเนี่ยเราไปซื้อผ้าไตรจีวรแบบ
ค่ะ
full option เลย
อื
ค่ะ
จะสบายใจกว่า
ม
ผ้าเช็ดตัวค่ะ
ค่ะ
คือปกติบางทีเป็นผ้าเช็ดตัวที่อยู่ในชุดสังฆทานเนี่ยอาจจะไม่มีคุณภาพ
อื
บางที
ม
บางไม่ซับน้ำ
แต่อันนี้สีขาวใช้ได้ด้วยเหรอคะพี่หมิว
อ๋อได้ค่ะไม่มีปัญหาปกติเราจะเห็นแต่สีเหลืองใช่ไหมคะแต่จริงๆ
อืม
อืม
ให้เป็นแค่สีสุภาพแล้วที่
อืม
อ๋อ
สำคัญคือคุณภาพดีเท่านั้นเองค่ะ
อ๋อ
ต่อมาอีกสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนนึกไม่ถึงนะคะนั่นก็คือรองเท้านะคะเป็นรองเท้าแตะบางทีท่านจะต้องออกไปธุดงค์ออกไปธุระนะคะหรือพระบางรูปเนี่ยท่านทำงานภายในวัด
อ๋ออืม อืม
ค่ะ
อืม
ก่อสร้างบ้างนะคะทำสวนทำอะไรต่างๆซึ่งการที่เราถวายรองเท้าเนี่ยก็ช่วยท่านได้ทำให้อุบัติเหตุอะไรต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับเท้าท่านเนี่ยมันลดลงไป
ค่ะ อืม
เออจริงจริง
และอีกอย่างหนึ่งก็คือหนังสือค่ะไม่ว่าจะ
อืม
อืม
เป็นหนังสือธรรมะนิตยสารหรือว่า หนังสือที่ให้ความรู้อื่นๆ เพราะว่าพระท่านต้องแตกฉานเรื่องทางธรรมแล้วก็ทางโลกจะได้เผยแผ่ศาสนาพุทธโดยใช้เหตุการณ์บ้านเมืองเป็นตัวอย่าง
อ๋อ นิตยสารได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ให้เข้าใจง่ายค่ะ
อืม
หลายๆคนนะเป็นข้อถกเถียงกันว่าเอ๊ะ
อืม
ของใช้ชิ้นนี้เนี่ยสมควรจะถวายพระหรือไม่นั่นก็คือแชมพู
อืม
บอกเลยค่ะว่าสมควรและจำเป็นจริงๆนะคะเพราะว่าพระทุกๆรูปนะอย่างที่เราทราบกันดีนะคะท่านไม่มีผมแล้วเนี่ยมันก็เป็นโอกาสที่หนังศีรษะเนี่ยจะไปเจอไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆเนี่ยมากระทบได้ง่ายแชมพูเนี่ยจะช่วยรักษาหนังศีรษะศีลข้อที่7บอกเอาไว้ว่าห้ามพระใช้เครื่องประทินผิวเครื่องของหอมต่างๆเพราะฉะนั้นแชมพูที่เราจะเลือกมาก็เป็นแชมพูที่ดีต่อหนังศีรษะอันนั้นนะคะจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับท่าน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม เพราะบางคนก็อาจจะเข้าใจผิดนึกว่าท่านไม่มีผมก็เลยไม่
ค่ะ
ค่ะ
จำเป็นต้องใช้แชมพูนะคะ
ไม่งั้น ไม่ใช้แล้วแห้ง
อ๋อ
ที่ไม่ควรลืมนะคะก็คือยาสามัญประจำบ้านนี่แหละค่ะไม่ว่าจะเป็นยาแก้ปวดปวดหัวปวดท้องแก้ไอลดกรดหรือว่ายาใส่แผลต่างๆแต่ที่สำคัญคืออย่าลืมตรวจดูวันหมดอายุของยานะคะ
อืม ค่ะ เอออันนี้สำคัญมากนะคะ
แล้วภาชนะที่ใส่ล่ะคะ
จะต้องเหลืองใช่ไหมกังวลใช่ไหมเคย
เออเหมือนกับ
เข้าใจว่า
เห็นแต่
ทุกครั้ง
เป็น
ถังเหลืองไง
ที่เห็นมันจะต้องเป็นถังสีเหลืองหรือเปล่า
ถัง ไม่จำเป็นเสมอไปค่ะอะไรก็ได้ที่พระท่านสามารถจะนำไปใช้ต่อได้อีก
คุณแคทริยากระจ่างแล้วค่ะ
กระจ่างเน่เลยนะคะ
กระจ่างเนตรเลย
กระจ่างเลยนะคะเพราะว่าทั้งหมดนี้เราก็เตรียมไว้พร้อมแล้วของเราก็เดี๋ยวเตรียมจัดเรียบร้อยแล้วเรายังขาดอะไรอีกบ้างไหม
ค่ะ อืม
ขาดสิคะ ขาดแขกรับเชิญเลยคะพี่ท็อป
อ๋อ
พี่ท็อปแอบไปนัดเขาจะไปถวายสังฆทานหนูรู้
ใช่ เชิญเข้ามาเลย
ขอต้อนรับคุณปาน ธนพร แวกประยูรค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องปานมาถึงนี่พี่จัดเสร็จเรียบร้อยแล้วทางสังฆทาน
ดีค่ะ
รูปแบบนี้เป็นไงคะ
ปกติถ้าปันทำก็เป็นลักษณะนี้ค่ะ เพราะว่าพระก็จะได้ท่านเอาไปใช้ต่อได้ ดีกว่าถัง
ถังเยอะแล้วไง
ถังเยอะแล้วใช่
ค่ะ
ถ้าพูดถึงคุณปาน ธนพร
ค่ะ
เราก็จะต้องนึกถึงนักร้องศิลปินอยู่บนเวทีแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ขึ้นเวทีไม่ค่อยได้ร้องเพลงไปทำอะไรอะคะ
ค่ะ <laughs> ส่วนใหญ่ก็เข้าป่าค่ะ อยู่ก็ไปปฏิบัติธรรมซะส่วนใหญ่ใช่ค่ะ
อย่างนั้นเลย
กำหนดไหมคะว่าไปเดือนละกี่ครั้งกี่วัน
ไม่กำหนดแต่เอาเป็นว่าว่างเมื่อไหร่ก็ไป ว่างเมื่อไหร่ก็ขับรถไปเลย
ไม่ใช่แค่ว่าเข้าป่าปฏิบัติธรรมอย่างเดียวนะน้องปานเนี่ยได้ชี้ชัดแล้วแล้วก็บ่งบอกแล้วว่าอนาคตเนี่ยนะคะมาทางสายธรรมแน่นอน
นี่
ค่ะ
วางอนาคตไว้เรียบร้อย
ขั้นต่อไปเนี่ยนอกจากไปปฏิบัติธรรมคิดจะโกนหัวบวชเบิดอะไรอย่างนี้เลยไหมคะ
ต้องดูตัวเองก่อนว่าเราสามารถที่จะไปอยู่ขนาดนั้นได้ไหม เพราะจริงๆแล้วการเป็นชีไม่ได้ง่าย
จุดเริ่มต้นของทางสายธรรมของน้องปานเนี่ยเริ่มขึ้นเมื่อไหร่แล้วจะไปถึงขนาดไหนนะคะที่สำคัญเขาบอกว่าคนส่วนใหญ่เข้ามาสู่ทางสายธรรมเพราะว่าชีวิตมีทุกข์น้องปานคะอย่าเพิ่งตอบเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาติดตามค่ะ
สนับสนุนโดย บ้าน คอนโด ทาวน์เฮาส์ จากแสนสิริ ธนาคารไทยพาณิชย์
ทุกอย่างมันก็ปลอมอ่ะ
มันจับได้ว่าเราหน้าปลอม
ไม่ใช่ โอเคชื่อเสียงที่มนุษย์อยากได้เรามีเงินเรามีกลับรู้สึกว่าทำไมข้างในเราขาด
สนับสนุนโดยสถาบันดนตรี KPN
ค่ะกลับเข้าสู่รายการ The Queen ราชินีโต๊ะกลมในวันอาสาฬหบูชานะคะ กับแขกรับเชิญสายธรรมนะคะคุณปาน
ค่ะ
ธนพร ปกติแล้วศิลปินจะใช้ชีวิตอยู่กับแสงสี
ค่ะ
อะไรทำให้คุณปานเข้ามาในสายธรรมคะ
ปันมองว่าก็เพราะไอ้แสงสีนี่แหละทุกอย่างมันก็ปลอมอ่ะมันก็ปรุงมันก็ปลอมมันก็เป็นมายาในทุกๆเรื่องที่เราอยู่
นึกว่าจับได้ว่าเราหน้าปลอม
มันเป็น ไม่ใช่ แต่การงานที่เราต้องเจอทุกวันกับคนกับการใช้ชีวิตของเราหรือว่าแม้แต่กับทุกข์ที่มันก็ไม่ได้ตั้งใจเกิดหรอกแต่ว่ามันก็ต้องเกิดเพราะทุกคนมันมีทุกข์เป็นของตัวเองทั้งนั้นนะฮะอยู่ที่ว่าเราจะเห็นแล้วเราอยากออกจากมันไหม
จริง
อย่างบางคนอาจจะยังไม่ได้ทุกข์ถึงที่สุดจริงๆก็จะยังไม่รู้สึกถึงรสชาติมันจริงๆแล้วก็คิดว่ามันก็เป็นแค่อุปสรรคอะไรเงี้ย
คนส่วนใหญ่เนี่ยนะคะก็จะพบธรรมเมื่อมีทุกข์น้องปานเนี่ยไปจนถึงจุดที่เรามีทุกข์จนต้องเดินเข้าหาเส้นทางธรรมะหรือเปล่าคะ
อืม
เราก็เห็นแม่เราป่วยแม่เราเนี่ยก็ถือว่าเป็นทุกข์อย่างหนึ่งเป็นทุกข์ก้อนก้อนหนึ่งที่ทำให้เราเห็นว่าเนี่ยสุดท้ายแล้วก็มีเงินมาเท่าไหร่ก็ทุกคนก็ต้องรอความตายอยู่ดี
เออจริง
ก็ไม่สามารถที่จะหนีไปได้อันนี้ก็ทุกข์ส่วนหนึ่งที่เราเห็นกับทุกข์ในอาชีพของเราก็ส่วนหนึ่งเราเป็นอาชีพที่ให้ความสุขกับคนอื่น แต่ในขณะที่เวลาเราอยากได้ความสุขทำไมเราโหยหาคือข้างในเราแกว่งเราไปมองเห็นในวันที่เราพีคในวันที่เรา มีทุกอย่างหมดแล้วอะโอเคชื่อเสียงที่มนุษย์อยากได้เรามีเงินเราอาจจะไม่ได้มีแบบเยอะแยะนะพี่แหม่มแต่ว่ามันก็ไม่ได้ขาดกลับรู้สึกว่าทำไมข้างในเราขาดอะไร
ค่ะ ทำไมมันโหวง
ใช่มันโหวงมันไม่มีแก่นมันไม่รู้จะไปยึดกับอะไร
แล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยประสบการณ์ในชีวิตที่ผ่านมาของน้องปานเนี่ยมันทำให้เราเข้าใจธรรมะมากขึ้นไหมคะ
เข้าใจธรรมะในหลักลักษณะที่ลึกซึ้งเนี่ยอันนี้เราต้องเข้าไปฝึกแต่ถ้าถามว่าไอ้อย่างพื้นๆที่เราเห็นนะปันว่าเรามองเห็นมันมากขึ้นว่า
อืม อืม
สุดท้ายแล้วเราจะอยู่กับความไม่ชอบใจได้ยังไง
เออ
เพราะมนุษย์เราก็อยู่กับความแค่พอใจกับไม่พอใจเท่านั้นเองอันไหนพอใจเราก็ว่าดีใช่ไหมฮะ
ถูก
อันไหนพอเราไม่พอใจเราก็จะมีฤทธิ์กับมันแล้วเราก็ปล่อยให้เขามาทำร้ายเราแล้วเราก็เอาเรื่องกับเขา
อืม อืมอืมไม่จบไม่สิ้นเนาะเออ
อย่างเงี้ยค่ะ มันไม่จบ พระพุทธเจ้าท่านสอนอะไรอะอะไรคือความเป็นกลางของท่านอะไรคือสายกลางของท่านตรงนี้ต่างหากที่มันรู้สึกว่าถ้าเราไปเข้าใจมันได้อะ เราก็ออกมาอยู่กับโลกแบบ อะไรก็ได้แล้วอะต่อไปนี้นึกออกไหมคะพอใจก็เฉยไม่พอใจก็เฉยคือไม่ต้องไปยินดียินร้ายกับเขาซึ่งมันยากมาก
อืมอืมอืม อืม
เข้าป่าไปปฏิบัติธรรมนี่มันก็เรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะฟังดูน่ากลัว
ไม่น่ากลัวพี่
แล้วมีต้องมีเพื่อนไปอะไรอย่างนี้ไหมอะ
มันไปคนเดียวค่ะ
ไปคนเดียวเลย
ก็การที่เราไปฝึกเงี้ยเรื่อยๆอะค่ะมันว่ามันลดความกลัวความกลัวก็มีประโยชน์มันทำให้เราตั้งมั่น
อืม
ความกลัวทำให้เราระวัง
อืม
อย่างอาจารย์ท่านก็จะสอนเสมอว่าทำไมท่านถึงได้ให้ไปนั่งในที่ที่มันสงัดเงียบเพราะอะไรเพราะความกลัวมันทำให้เราตั้งมั่นอะ
อ๋อ
ทำให้เราไม่อยากเอาอะไรนอกจากพุทโธเชื่อไหมจิตของมนุษย์ถูกไหมพี่
อืม เออเออเออ
อะไรที่เป็นที่พึ่งกว่าเอาอันนั้นล่ะ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยมันธรรมชาติของมนุษย์บางคนเข้าป่าเนี่ยไอ้นี่กลัวตุ๊กแกมากกลัวจิ้งจกไอ้นู่นไอ้นี่ก็ไม่ได้แต่ถึงเวลาที่มันไปตรงนั้นจริงๆเห็นตุ๊กแกตัวหนึ่งดีใจมากเลย
อ๋อ อืม
เพราะว่าเป็นสิ่งเดียวที่มีชีวิตเหมือนเราเลย
โอ้
ถ้าเราไม่ไปตรงนั้นเราจะไม่มีวันรู้เลยอะไรที่เราว่าเราเกลียดอะถึงเวลานะมันเอา
อืม
ถ้ามันไปเจอสิ่งที่มันน่ากลัวกว่าไง
จริง
ต้องบอกว่ามันมีหลากหลายมีบทเรียนเยอะแยะมากมายแล้วแต่สภาวะที่เราไปเจอต่างๆนานา
ค่ะ
ภัยรอบๆตัวไม่น่ากลัว
ค่ะ
สิ่งที่น่ากลัวก็คือภัยภายในใจเรา
อันนี้แหละค่ะตัวทำให้เกิดภพเกิดชาติเกิดวัฏฏะทุกวันนี้มันก็คือมาจากข้างในจริงๆบางครั้งเราก็จะเจอบทเรียนที่หนักๆเพราะว่าอย่างเราไปอยู่ในที่ที่ปลอดเชื้อเราเข้าใจว่าในสถานปฏิบัติธรรมเป็นที่ที่ปลอดเชื้อเพราะทุกคนก็อยากจะดีแต่ทุกคนก็ยังดีไม่ได้เพราะฉะนั้นแต่อย่าคิดว่าข้างในมันจะปลอดเชื้อนะ
อืม อืม
มันไม่ใช่
อ๋อ
บางทีเราก็จะไปเจอความไม่ชอบ สุดท้ายเราหนีจากตรงนี้เข้าไปเนี่ยเราก็จะเจออยู่ดี
จะเจออีก
ก็ไปเจอ
ค่ะเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าเราไม่สามารถ
ทำยังไงที่จะอยู่กับมันให้ได้
ใช่อันนี้ต่างหากอันนี้ต่างหาก
เผลอๆพวกเราไปปล่อยเชื้ออีก
ใช่มีความรู้สึกเหมือนกันว่าไปปล่อยเชื้อ
มันอยู่ตรงเรานี่แหละไอ้ที่ตัวดีเนี่ยพวกเรานี่แหละตัวดี
ใช่ หลายคนชอบบอกอุ๊ยปฏิบัติธรรมแล้วน่าจะทำใจได้น่าจะสงบ
ไม่นะคะ
เขาก็อยู่กันระหว่างฝึกกันอยู่ค่ะจะมา
ใช่ใช่
ขอเวลานิดนึง
คาดหวัง
ใช่ช้าเร็วก็แล้วแต่
จะถึงขั้นที่หลุดพ้นนี่ไม่ใช่ง่ายๆพระอริยะท่านฝึกกันเท่าไหร่เท่าไหร่เนาะ
ค่ะ เขาต้องเอาชีวิตแลกกันค่ะ
ใช่
แล้วช่วงเวลาที่ไม่ได้เข้าป่าปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ยชีวิตประจำวันปานปฏิบัติธรรมยังไงคะ
ถ้าทำงานหนักๆใช่ไหมคะกลางคืนก็แบ่งเวลาค่ะสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธินิดนึงถ้าไม่เหนื่อยมากถ้าเหนื่อยมากๆก็ต้องดูด้วยนะคะว่าถ้าสมมติเหนื่อยมากนั่งไปก็หลับรู้อยู่แล้วว่าหลับ
อือฮึ
จริง
เนี้ยก็ไม่ต้องนั่งก็สวดมนต์อย่างเงี้ยค่ะก็คือประเมินในร่างกายตัวเองด้วยมันคือการเป็นการเจริญสติแบบนึง
อืม ค่ะค่ะ
ค่ะ
อืม
หรือจริงๆแล้วขับรถขับราเนี่ยก็คือการปฏิบัติอย่างนึงนะคะการที่เราจะมีสติที่จะอยู่กับปัจจุบันให้ได้
ค่ะ
อืม
หรืออย่างในรถเงี้ยมันก็ไม่ค่อยฟังเพลงนะคะมันฟังเทศ
ธรรมะฟัง
มันชอบฟังเทศเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรามันก็เจริญปัญญาไปเรื่อยๆอย่าง
อืม
ค่ะใช่
เงี้ยค่ะ
ทำอะไรธุระเสร็จเรียบร้อยแล้วพอก่อนนอนอะสัก5 นาทีอะไรอย่างงี้ไหมสุ
สวดมนต์ค่ะมันง่ายอ่ะมันไม่ต้องลงทุนอะไรอ่ะอย่างบ้านเนี่ยมันทำห้องพระห้องนอนมันก็เล็กนิดเดียวแล้วก็ที่เหลือก็จะอยู่กับพระแล้วก็เอาม่านกั้นแล้วก็แค่คลานไปสวด
อืม
นั่งสมาธิพอง่วงไม่ไหวแล้วก็คลานมานอนอีกฝั่งเราแล้วก็รูดม่านปิดอย่างเงี้ย
อืม
มันก็แค่นี้ปานก็รู้สึกว่ามันให้อะไรกับเราเยอะมากอ่ะหลวงตามหาบัวท่านเคยเทศว่านั่งสมาธิอ่ะไม่ต้องนานหรอกไม่ต้องมาวัดกันว่าใครนานกว่ากันเอามานั่งทับถมคุยกันฉันนานกว่าฉันนานกว่ากลายเป็นกิเลสไปมันไม่ได้ทำ
เออ อีกใช่ใช่
ท่านบอกว่าความสม่ำเสมอต่างหากที่มันจะวัดได้ว่าเราจะได้ผลหรือไม่ได้ผล5 นาทีท่านบอกวันละ5นาทีก็ได้แต่
เอออันนี้ดี
ทำให้ได้เถอะ
ขอให้ทำทุกวัน
สนับสนุนโดย บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
รู้ว่าเขาจะเป็นอย่างนี้แหละแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้เราไม่ต้องไปหวังให้เขาเปลี่ยน เราเปลี่ยนเขาไม่ได้เมื่อก่อนเราจะไปเป็นเขาเราจะถาโถมเราจะต้องเต็มที่เราจะไปเอาเรื่องอะไรกับเขาอ่ะมันต้องเอาที่คนนี้ไม่ใช่ไปเอาที่คนอื่นมันไม่มีประโยชน์เลยไม่เกี่ยวเลย
อืม อืม ไม่เกี่ยวกับคนอื่นหรอกอยู่ที่ใจเรานี่
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเปาวินวอชลิควิด
ถ้าต้องสวดยาวๆอ่ะพี่จะ
ค่ะ
อืม
นั่งกับโต๊ะสวด
อืม
เพราะว่าบางทีไปไม่ไหวแล้ว
อ๋อ
ค่ะ
นางสิ้นแล้วนางเคยนั่งสวดอย่างเงี้ยแล้วเข่านางไม่ไหวอ่ะแต่ว่าการสวดยาวๆบางคนบอกให้สวดอิติปิโสเท่าอายุ
อืม ซึ่ง
ค่ะ
ได้เรื่องการที่เรามีสมาธิมีสติจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราสวดนะคะ
อืม
อืม
แล้วมันจะเห็นเลยว่าเวลาเราสวดใจมันวิ่งออกไปคิดนู่นคิดนี่
อืม
อ้าวตายแล้วลืมตรงนี้หมดแล้วนี่
อ๋อ
นับไปแล้วอิติปิโสบทที่เท่าไหร่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ สวดกี่รอบแล้วเออ
มันทำให้จิตจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำเพราะนั้นก็เป็นการฝึกตัวเองนะคะ
ค่ะ คือบางคนยังอยู่กับความนิ่งไม่ได้อะค่ะเขาบอกว่าเป็นอุบายธรรมสมมติบางคนยังอยู่กับสมาธิไม่ได้อยู่กับพุทโธพุทโธไม่ติดไม่ติดใจสักทีสวดมนต์ไปเลย
ค่ะ อืม
สวดไปก่อนเลยไม่ต้องทำอย่างอื่นไม่ต้องไปตามคนอื่นก็คือธรรมะมันปัจจตังของใครของมันสมมุติว่าจริตเราไม่ใช่จริตที่ยังไม่ใช่จริตที่จะแบบโอ้พุทโธพุทโธมันก็มีแต่ความฟุ้งซ่านเปล่าๆสวดมนต์ไปเลยดีกว่าสู้เอาความฟุ้งซ่านแล้วกอบโกยไปไว้ที่มนต์ดีกว่า
ใช่ ไม่ได้
อาจริง
ถนัดการเดินเขาก็จะเดินจงกรม
ค่ะ อืม
บางคนก็ถนัดยืนสมาธิมันเป็นกิริยาในการที่จะสามารถปฏิบัติธรรมได้
ค่ะ ค่ะ
ยืนเดินนั่งนอน
เห็นบอกว่าบางทีพี่ท็อปขี่จักรยานพี่ท็อปก็สวดมนต์ไปด้วยนะ
ถ้า ขี่จักรยานแล้วสวดมนต์ไปด้วยหรือ
ค่ะ
เออ
บางทีไปเดินนะอยู่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเกิดต้องเดินอะไรไกลๆเนี่ยพี่จะสวดมนต์ไปด้วยสวดอิติปิโสอิติปิโสอะไรอย่างเงี้ยไล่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 แล้วมันก็เป็นสมาธิดีนะคะจิตเราก็ไม่วอกแวกวอกแวกแต่ขี่จักรยานต้องไปต่างจังหวัดนะถึงจะทำได้ถ้าขี่ในเมืองไม่ได้ค่ะคุณ
ค่ะ อืม ปีนปีนรถติดแหมโป๊ะเยอะไปหมดนะ
มันจะต้องระวังตัวมากกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
จริง ณจุดวันนี้เนี่ยนะคะปานเองก็เข้าสู่สายธรรมะไม่ได้ 100% ถูกไหมเพราะเราก็ยังอยู่ในโลกของความเป็นจริงอยู่ในการทำงานอยู่เนี่ยน้องปานหา
ค่ะ ค่ะ
balance ในชีวิตยังไง
ปฏิบัติธรรมเนี่ยนะคะเขาบอกว่าจะได้ผลหรือไม่ได้ผลเนี่ยให้เสร็จแล้วอยู่ข้างในแล้วออกมาอยู่กับโลก
ค่ะ
อืม
เมื่อออกมาแล้วเราดูตัวเองสิว่าเราเกิดอะไรขึ้นในใจเราบ้าง
เออ
อืม
มันต้องดูว่าพอเข้าไปแล้วอาจารย์เรียนรู้แล้วสอนเราแล้วนู่นนี่นั่นแต่ถ้าเราออกมาแล้วเราก็เจอความพอใจไม่พอใจเหมือนเดิมซึ่งมันอาจจะมีเลเวลที่มากขึ้นหรือน้อยลง
อืม
อันเนี้ยให้สังเกตดูว่าเราพัฒนาขึ้นหรือเปล่าเรายังมีความกระเพื่อมตรงนั้นมากน้อยแค่ไหนเรายังเอาเรื่องเขาเท่าเดิมหรือเปล่าหรือว่าเรามองมันด้วยความโอ้มันก็เป็นของมันอย่างนั้นแหละ
อืม
อืม
จะว่าปลงก็ได้ใช่คือเรารู้เท่าทันเขามากกว่าเรารู้ว่าเขาจะเป็นอย่างนี้แหละแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้เราไม่ต้องไปหวังให้เขาเปลี่ยนนะ
สงบขึ้นอะไรขึ้นอย่างนี้เนาะ เออ
เราเปลี่ยนเขาไม่ได้แต่ถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้ได้เราอยู่ที่ไหนก็ได้นะบนโลกใบนี้นะจะปลอดเชื้อไม่ปลอดเชื้ออยู่ได้หมดนะอย่างเงี้ยค่ะ
อืม จริงจริง เนาะ
ไปฝึกข้างในแล้วก็มาใช้เขาเรียกว่าทำแบบทดสอบข้างนอก
มาปฏิบัติ
ใช่
เออ
นี่คือแบบทดสอบตลอดเวลา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
เรียกว่าคุณปานใช้ชีวิต ในทางโลกอย่างมีสติมากขึ้นแล้วอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเปลี่ยนแปลง
อืม
ปานรู้สึกว่าปานไม่ค่อยเอาเรื่องอะไรมากขึ้น เพราะว่าจริงๆก็เป็นคนแก่นคนหนึ่งนะคะถ้าดูได้จากงานเพลงเนี่ยมันก็ต้องมาจาก
อืม
inner อะไรบางอย่างแม้ว่าสิ่งที่เล่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องของเรา
ค่ะ
แต่ว่า inner หรือกระแสอะไรในการเล่าเราก็มีอะไรที่ไปกับเขาได้แล้วเราก็ทำให้คนเชื่อตรงนั้นได้นั่นแปลว่าเราต้องมีอะไรแบบนั้นเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าวันนี้เนี่ยการเล่าของเราเนี่ยมันก็ยังมีนะแต่กับเรามองถอยเขาเรียกว่าถอยมาอีก step หนึ่งเราเห็นถึงการเล่าของเราเมื่อก่อนเราจะไปเป็นเขาเราจะถาโถม
อืม
เราจะต้องเต็มที่แต่ตอนนี้โอเคเราทุกอย่างเท่าเดิมนะคะ
ค่ะ
แต่มันกลับมาเห็นแค่ว่ามันเป็นหน้าที่ที่มันเล่าออกไป เราจะไม่ใช่อารมณ์ของมันตรงนั้นอีกส่วนหนึ่งการปฏิบัติธรรม
มามองถอยอีก step หนึ่ง
ก็มันทำให้เรารู้สึกว่าเราจะไปเอาเรื่องอะไรกับเขาอ่ะมันต้องเอาที่คนนี้ไม่ใช่ไปเอาที่คนอื่นมันไม่มีประโยชน์เลยไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวกับคนอื่นหรอกอยู่ที่ใจเรานี่แหละเนาะ
ใช่ค่ะต่อให้เขามาด่าเราถ้าเราไม่เอาเรื่องสักอย่างนะมันจบ
แต่จะทันไม่ทันนั่นแหละ
อันนี้อีกเรื่องนึงอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่าสติเข้มแข็งก็
<laughs> ยาก
อืม
จะทัน
พี่ท็อปเองก็เคยบอกใช่ไหมคะว่าธรรมะเปลี่ยนชีวิตพี่ท็อปเหมือนกัน
ใช่
ค่ะ
อุ้ยเปลี่ยนไปเยอะ
ใช่ไหม
นี่ก็สายธรรม
ตั้งแต่
อืม
อายุ37โอ้ตั้งก่อนชอบดื่มฮะโอ้ยสนุกมากเลยอ่ะโอ้เนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่มันเปลี่ยนเรามากที่สุดก็คือมันทำให้ชีวิตเราเนี่ยชัดเจนขึ้นอยู่ง่ายขึ้นแล้วก็มีความเข้าใจต่อตัวเองมากขึ้นในแต่ละวันมันมีค่าเราควรจะต้องทำอะไรไม่ทำอะไร
อ๋อเหมือนกันเหมือนกันค่ะเหมือนกัน เมื่อก่อนเรามีเงินมากกว่านี้อีกนะ
อืม
ทำไมเรากลับรู้สึกถึงความไม่มั่นคงอยู่ตลอดเวลา
อืมอืม
แต่วันนี้ปานมีเงินน้อยลงมากเลยเพราะปานทำงานน้อยลงมากแล้วปานก็เอาเวลาไปอยู่กับ การปฏิบัติแต่ทำไมปานรู้สึกมั่นคงมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
ใช่ อืม
เอ๊ะมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเงินหรือเปล่าวะทั้งที่มันก็ยังต้องใช้นะ
ใช
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลย
่
balance แค่ว่าปีนึงมันก็จะรับงานแค่พอใช้อยู่ได้
อยู่ได้ อืม
พอแล้วแล้วมันขอใช้เวลาตรงนั้น
ปัจจุบันนี้
ค่ะ
ความสุขของคุณปาน ธนพรคืออะไรคะ
ปานว่าความสุขของปานคือการอยู่อย่างมีความสุขแบบไม่อะไรกับใคร อยู่กับตัวเองให้ได้เข้าใจตัวเองให้ได้ก่อนปานว่างานชิ้นที่ยากที่สุดในความเป็นมนุษย์เนี่ยคือการที่เข้าไปรู้ไปเห็นตัวเองเนี่ย เพราะมนุษย์เราอ่ะไม่ค่อยยอมรับตัวเองหรอกทุกคนเนาะ
อืม
แล้วก็การที่จะเห็นตัวเองยากมากๆเลยว่าเอ๊ะเราเป็นคนอิจฉาหรือเปล่าเมื่อกี้เราอิจฉาเขาไหมเราดูทันไหมอย่างเงี้ย
อืม
เนี่ยเรื่องพวกนี้ปานว่ามันเป็นอะไรที่มันบ่มเพาะเราไปในทางที่มันดำๆแล้วเราไม่เคยรู้เขาเรียกว่าเราไม่เคยทันกิเลส
เราชอบเข้าข้างตัวเองไง
มนุษย์เป็นอย่างนั้นค่ะเราก็เป็นมนุษย์อย่างนั้นเหมือนกันแล้วเราก็ต้องพยายามทำยังไงก็ได้ให้มันเห็นความเป็นใจแท้ๆออกมาให้ได้
เข้าใจทางธรรมขนาดนี้คิดว่าบั้นปลายชีวิตจะบวชชีหรือจะอะไรไหมคะ
สร้างผลิตสื่อธรรมะก็คือเอาเสียงไปในทางขาวบ้างเพราะเราก็ใช้เสียงเราไปในทางโทสะโมหะมามากแล้วทำให้คนโคโมโหลุ่มหลงอะไรก็ว่าไป
คือปานร้องเพลงอะไรก็เพราะอยู่แล้ว
ใช่
แต่พอเป็น MV เพลงนี้
ค่ะ
อุ้ยคุณก้องปิยะค่ะเขาบอกฉันกลัวมากไม่กล้าดูไม่กล้าบอกตั้งสติแล้วดูให้จบเดี๋ยวเธอก็ต้องเป็นอย่างนี้วันหนึ่ง
จริงๆมันถือศีล6ก็คือมันจะถือข้อพรหมจรรย์อีกข้อหนึ่ง